สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเกษตรบ้านนาผาทำพริกนะคะ มื้อนี้กลางวันแสกๆนะคะฮ้อนหลายนะคะ ก็ มื้อนี้จะปล่อยน้ำลงๆแล้วนะคะ นี่เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่ เพื่อให้ดินมันชื้นนะคะแมลงปากดูดก็จะบ่หลายนะคะ ก็บ่รู้ว่าจะจริงบ่บ่รู้จะเอาอยู่แค่ไหนนะคะเพื่อนๆเพราะว่ามัน มันใช้ยาจนแบบเราเราโยกยาเนาะ มันก็บ่สามารถเฮ็ดให้แมลงพวกนี้หายได้นะคะ ช่วงนี้ดอกจะร่วงเลยนะคะ ถ้าแมลงพวกนี้มันลงเนาะ แมลงปากดูดเพลี้ยไฟไรแดงไรขาวนะคะ หลายหลายนะคะ ขนาดว่าลองเฮาแบบทำหางนะคะ มันไม่เป็นแหล่ง สุมของแมลงเนาะก็ยังปานนี้ค่ะพี่น้องนี่คือ นี่ก็คือเกษตรนะคะ เกษตรที่มัน ลำบากนะคะ ลำบาก ตอนนี้ราคาพริกอะดิ่งเหวเลยนะคะก็บ่ได้ว่าแพงเขียวก็อยู่ประมาณยี่สิบกว่าบาทนะคะเพื่อนๆค่ะมื้อนี้ช่องเกษตรบ้านนาสวัสดีค่ะ